ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันอันดีงานมาครับผมผมเพิ่งแก้ เออผมเพิ่งแก้ summer ไม่ไม่ใช่ summer เดี๋ยวแก้สอบ เสร็จดังนั้นวันนี้ผมก็จะไปกินตี๋น้อยนะครับผมแต่ว่า ประเด็นคือผมไม่เคยไปกินเลยดังนั้นก็ จะไปกินกับเพื่อนอืม
ของกวีออนไม่ได้ถูกทุกอย่างนะโดนัทมึงก็เอากวีออนมามั่วนะ
อากาศร้อนมากเลย ร้อนจริง นี่เราก็มาอยู่ที่ใกล้ๆตี๋น้อยแล้วนะครับผมผมซึ่ง
ด้วย
ต้องรออีกตั้งประมาณสิบ
เขาจะไปกินตีเขาอยู่ตีน้อยจากคิว
ซึ่งจะโหแดดโคตรแดดโคตรแรง ซึ่งผม <laughs> แดดแรงมากเลยจะบอกทุกคนว่ารอต้องรออีกตั้งสิบคิวนะกว่าจะได้ที่ดังนั้น อืม เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้เข้าไปในร้านแล้วผมก็จะ ถ่ายให้ดูแล้วนะอืมทำให้ทุกคนหิว โอเคไป อันนี้ก็คือเพื่อนของผมนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนสาวเอ้ยเพื่อนผู้หญิงดิเอออย่าต้องอย่าเรียกว่าเพื่อนสาวใช่ไหมฮะ
กูเป็นกระเทยมั้งคะ
เออใช่คุณเป็นกระเทยเอ้ยว่าไงตัดตัวเอง
อีควาย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้คนดูคนดูในช่องกูเขาเข้าใจผิดเนี่ย
ได้คิวแล้วแต่ว่ายังไม่ถึง
เหลืออีกเหลืออีกสิบเอ็ดคิวอ่ะพี่เอ้ยเหลืออีกสิบสิบ
สิบสิบคิวสิบเอ็ด
ประมาณ ประมาณสิบคิวพี่
ใช่
เฮ้ยให้พี่เลี้ยงนะถ้าพี่มา
เออ ไม่มีตังค์
โอ้คัช
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอ introduce myself หน่อยฮะ
Um, my name is Miss Arya Utpat ค่ะ My name is มกค่ะ ได้แค่นี้แหละ
อืม ดูโกอินเตอร์มากเลยฮะ ครับผมผมก็อยู่ในร้านตี๋น้อยซึ่งบอกเลยว่ามันดังมากๆข้างหน้า
ใช่กูเห็นแล้ว ไอ้สัตว์หันมาดิ สวัสดีค่ะ
มันต้องอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวคนดูจะเห็นหมดแล้วนะ เออแต่ก็ช่างมันเถอะ เนาะ ก็เดี๋ยวรอเมนูอาหารมาก่อนซึ่งผมก็ไม่เคยกินเลยนะต้อง รอดูว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ รออาหารได้น้ำซุปแล้วด้วย เตาก็หม้อ อืมเดี๋ยวอย่าไปไว้ใกล้เดี๋ยวกลัวมันตก เดี๋ยวไม่มีมือถือเล่น <laughs> หมู แล้วก็มีอะไรวะ อะไรไม่รู้แหละเออแต่สั่งมาก็เยอะพอสมควรน่าจะกินหมดนะถ้ากินไม่หมดเขาน่าจะปรับตังค์ใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งไม่เป็นไรกูมีเงินจ่าย
<laughs> รวยซะด้วย
รวยซะด้วยเดี๋ยวลองเอาไปคีบดู มุกน้ำดำกับน้ำใสไหนดีกว่ากันวะ
น้ำดำ
อร่อย
ขอขโมยไปเลย
อืม
อืม
อร่อยมาก
น้ำใสเขาก็อร่อยนี่หว่า
อืมอร่อย
แต่ว่าชาบูมันจะหวานหวานหน่อย
อร่อยจริงทุกคน
ลองกินชาบูดูดิ
เหรอ หน้าเวียงใสอ่ะ อาริกาโตโกเรมาส
จริงๆมันเป็นถ้วยน้ำจิ้มมึงเอาไปกินเหรอ
อืม
พอ
คนซอเก้าเข้าใจไหม
มาแล้วกูใส่ให้
ดูดิมีเพื่อนย่างให้ด้วยอ่ะ
เพื่อนย่างอะไรต้มไม่ได้กินย่าง
เขาเรียกว่าต้ม
เออเขาเรียกว่าต้ม
อันนี้ตัดออกนะอันนี้ตัดออกนะ อันนี้ชีสอ่ะ
อืม
ชีสนะ น้ำอ่ะ
เอาหน่อยหน่อย
วันนี้คลิปนี้อาจจะทำให้ใครๆหลายๆคนหิว ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดผมกลับไปดูตัวเอง ก็คงน่าจะหิวเหมือนกัน
ไม่ต้องพูดก็ได้ ผมรู้ ผมหิว เออ จากใจผมเลย
อืม
หมูปะอันนี้เนื้อที่กูใส่
อันนี้คืออะไรอะมก ที่กูสั่งเหรอ
อ๋อใช่แล้วของ
เดี๋ยวกินของให้หมดก่อนนะ อันนี้เกี๊ยวมันสุกจังวะ
มึงลองจิ้มดูดิถ้ามันไม่แข็งก็สุกแล้ว
มันร่วงอ่ะ
กูให้มึงจิ้มอย่างนี้ โอเคสุกแล้วเดี๋ยวกูเอาขึ้นให้กูขึ้นให้
โอ้มีคนบริการอย่างดี ขอบคุณมากครับ เนี่ยเพื่อนคนนี้เขาบริการดีนะครับผมผมกลัว
เป็นพนักงานตีน้อยมาก่อนหยอกหยอก
สุดยอดเลย มุกไหนบอกกินผัก
มันไม่ใช่ผักมันเป็นสาหร่าย
ใช่เหรอ
วากามิ
เขาเรียกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าผักเหรอ
มันไม่ใช่ผัก
กูดูกลายเป็นคนซอกเก้าทันทีเลยวะ
ก็ว่านั่งแดกอยู่ทำไมมันหยิบยากของวะอ๋อมันไม่มีตะบวย
อืม อร่อยมาก
พอไม่มีตะบวยมันตักยาก พี่คะ ขอ
กูกินกุ้งไม่ได้นะ คันปาก บอกไว้ก่อนกูแพ้กุ้ง
ไม่ งั้นกูก็ต้องห้ามลวกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ลวกได้ แต่กูแค่
ไม่ไม่ใช่ค่ะพี่หมายถึงว่าตะบวยตักอะค่ะ ไอ้ยาวๆค่ะมันไม่ อ่ะคุณ
กูจะตัดแบบคลิปตอนที่กูแบบกินอัพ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 เข้าไป
อือหืออร่อย
แล้วกูจะตั้งคำถามทุกคนว่าผมกินไปกี่คำครับ ผมบอกเลยโคตรอร่อย
เกี๊ยวอร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก ลองกินลองกินแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทอด
เออของทอดไอ้เหี้ยกูก็ลืมคำศัพท์ไม่ออก
ของทอดในตีน้อยเออ
ใช่ใช่ใช่กินของทอดในตีน้อยซึ่งก็มันดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นไง น่าจะเหมือนน่าจะเหมือนตามปกตินะ
เป็นเหมือนอื่นๆนะแบบ คือต้องถามว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อ
แบบ รสชาติมันอาจจะแตกต่างไงเออ
แล้วเป็นไง อร่อยเหมือนเป็นไฟเลย
อร่อยเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยว่ะมุก อร่อยเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยว่ะ แต่คนรู้ก็ด่าว่า ฟรายอ่ะ อร่อยมาก
วิกฤตคนนั่งหลัง วิกฤตคนนั่งหลังตรงแกะกุ้งอ่ะ ไม่ต้องมามองกุ้งกู
เดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมอยากให้ทุกคนทำ
มีคนแพ้กุ้ง
challenge ว่า ผมกินแล้วก็เอาเข้าปากไปกี่อัน
โอ้โห อย่าไปทำเป็น challenge อ่ะ
ใครทำได้แล้วใครอะไรนะใครที่สามารถ นับจำนวนได้เดี๋ยวผมมีเงินรางวัลให้
ห้าบาท
สิบบาท
เยอะกว่าบาทห้าบาท
เยอะกว่านะ
เยอะกว่าห้าบาทเลยอ่ะ
เยอะกว่านะ
ได้ทุนตั้งตั้งห้าบาทเลยนะทุกคนบอกให้ เรียกกุ้งจะบาทมือวะเนี่ย
แค่เฉพาะในคลิปนี้นะแค่เฉพาะที่ถ่ายอยู่นะ
ใครเขาจะมาเล่นกับมึง
เพื่อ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 ใครเล่นเพื่อใครอยากแบบอยากอยากอยากนับ
แต่กูไปนับ
ก็แล้วแต่
กูอยากได้ห้าบาทพอดี
เดี๋ยวกูทำคลิปสักหนึ่งชั่วโมง
นั่งดูตาแหกเลย
เดี๋ยวไม่ยอมแบ่งให้ผมกินด้วยดูจำหน้าของไอ้คนนี้ไว้ดีๆนะหน้ามันชั่วมากๆเลยมันไม่ยอมให้ผมกินกุ้งเนี่ยดูดิแกะกุ้งมันกินกองภูเขาเนี่ยผมยังไม่ได้กินสักชิ้นเลยเนี่ย
ก็มึงแพ้กู ตัว
คือมึงเข้าใจว่าเพราะว่าคุณอารมณ์แบบอยากกินกุ้งอ่ะ
มึงกินไม่ได้ไง มึงจะพยายามอีกแล้ว
อร่อย
อะไร
น้อยใจจริงนะทุกคนมันไม่ยอมให้ผม
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ มึงกินกุ้งไม่ได้ปะ ถ้ากินแล้วตายขึ้นมาใครช่วย กูไม่ช่วย
มึงต้องช่วยแหละ
ไม่มีใครจ่ายตังค์ <laughs> เราช่วยเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบอกเลขบัญชี
ก่อนตายต้องตื่นมาบอกเลขบัญชีก่อน
เดี๋ยวกูเผื่อให้เลยตอนนี้
อ่ายุ่งกับกุ้ง
อะไร อะไรอะไรเอาไป อย่างเยอะ
มึงไม่คิดจะกินน้ำดำบ้างเหรอ
เออว่ะไม่เคยกินเลย
เออ ก็ใส่ไว้ในน้ำดำบ้างนี่ เอาเอาเอาแล้วเป็นอะไรอ่ะ
ปกติเขาใส่กันอย่างนี้ปะ
ปกติเขาก็ใส่กันนี้แหละ
หรอแสดงว่ากูใส่ถูกใช่ไหม
ถูกทำถูกละ
ก็สั่ง ไอศกรีม เอามาแบ่งกับเพื่อนจริงๆกะว่าจะซื้อคนละถ้วยแต่เพื่อนบอกว่าอยากได้ ถ้วยแค่ถ้วยเดียว มาดูกันว่ารสชาติจะเหมือน Swensen's ไหม แต่จริงๆแล้วผมชอบกิน แต่จริงๆอะมุกกูชอบกิน ไอติม Swensen's มากเลยมันอร่อยมากเลย ช็อกโกแลตด้วย
ของมึงอะนะ
อืม เวลากูไปกับพี่บีมทุกครั้งอ่ะกูสั่งแต่ช็อกโกแลตตลอด ไม่เคยเปลี่ยนเมนูเลย แล้วราคาเดิมด้วย เดี๋ยวจะมารอดูกันว่ามันเป็นไง ตอนนี้ก็ กินหมูไปก่อนซึ่งผมกินกุ้งไม่ได้ดังนั้นต้องกินหมู
ผลเหี้ยอะไร
จริงๆก็อยากกินกุ้งวะ แต่เพื่อนมันไม่ยอมให้กิน มันนิสัยดีมาก มันมองหน้าผมแล้วมันจับต่อยผมว่า มึงออกจากมึงออกจากนอกร้านแล้วมึงต่อยกูแล้วมองอย่างเงี้ย นะครับผม ราคาเพิ่มขึ้น ใช่ราคาเพิ่มขึ้น เฮ้ยเราเขาให้มาแค่นี้ช้อนอยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย โคตรตอแหลจริงๆเราเปิดแล้วนะเมื่อกี้ มุกปากถือกล้องเลย
มามามาขอต้มนี่ก่อน มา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 ถือให้ วิถีเพื่อนไม่กินกุ้ง <laughs> แบบนี้
อย่าตกนะมุกเดี๋ยวไม่มีโทรศัพท์
มาเออ ไม่ตกไม่ตก
นี่นี่จริงๆไม่จริงๆคิดว่าจะมีช้อนนะเนี่ยเอ้ยช้อนอยู่ไหนวะทุกคนมองไม่เห็นเลย
อย่าสตอเมื่อกี้มึงเปิดแล้ว
โอ้ ได้แค่นี้
เฮ้ย เต็มถ้วยปะ
ไม่แต่แต่จริงมันไม่ตรงปกอะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ตรงปกมันแบบ
มันมีก้อนนะ
เออเป็นก้อนเป็นก้อนเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
มึงจะบ้าปะ
อันนี้ไม่ได้ประจานนะแต่มันไม่ตรงปกเลย
แล้วมันจะตรงปกได้ยังไงก็มันอยู่ในช่องฟีดอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงก็เอาตรงโพดอ่ะ
ก็ช็อกโกแลตไปดีกว่า
เอา เอา
อามุก
นี่คือวิถีมันไม่กินกุ้งกูจะต้องมันแพ้กุ้งมันแพ้กุ้งนะจะต้องเอามาวางตรงนี้กูต้องมาต้มอยู่ตรงนี้ยา
คือจริงๆแล้วไอติมของ ไอติม เราจะแก้ตัวนะฮะ ไอติมของ
ใครแก่
ตีไอติมของตีน้อยเนี่ยมันจะออกรสชาติแบบเข้มๆนะอืมแต่ว่ามันก็เป็นช็อกโกแลตแต่ถ้าใครชอบแบบ
เค็มๆหรือว่าชอบหวานๆไปสเวนเซ่นจริง
รสชาติแบบ ใครชอบรสชาติที่แบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะ Swensen's นี่ตอบโจทย์นะแต่ว่าตีน้อยเนี่ยรสชาติมันจะออกเข้มๆแล้วมันจะออกมันจะรสชาติแบบกลมกล่อมมากๆเลยนะทุกคน
ๆเนี่ยนะกลมๆ <laughs> ไปแก้ตัวหลังบ้านไปโดนเขาด่า
อร่อย เดี๋ยวตี เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตีน้อยเขาด่า
นี่
นี่นะแต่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 เอาจริงๆนะมันก็อร่อยอยู่นะ
ลุง ไอจูน่ามันไม่กินกุ้งใช่ปะ
อืมอร่อย
นี่นี่ก็เลยเอากุ้งมาต้มใส่ถ้วย ใช่ไม่ใช่บอกคนใส่แว่นอ่ะ
แต่เอาจริงๆนะ ผมกินซุกี้ตี๋น้อยเนี่ยผมถือว่ามันคุ้มมากนะกับราคา ราคาถูกยังไม่พอแถม คุณภาพก็แบบดีเยี่ยมมากนี่ผมยังกินไม่ครบเมนูนะนี่ผมอิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปที่ถ่ายคลิปก็น่าจะเป็นตี๋น้อยเอ้ยไม่ใช่ตี๋น้อย
อาจูน่า
เอออาจุมากิวแถวพระรามสองนะน่าจะ ไปกินคนเดียวหรืออาจจะไปกินกับเพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะ
ไปไหนอะ
เออนั่นดิเพื่อนไหนวะกูไม่มีเพื่อน
กูไงกู
อ๋อเรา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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม
เป็นเป็น
ใช่ใช่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่
มันถามว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม ไอ้ที่รักคนมาก
แล้วก็มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่เขาน่าจะเป็นเพื่อนกับเราคือพี่นัทนะครับผม
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีเพื่อนหรือเปล่า ล่าสุดไอ้จุนอยากจะใส่หมัดแล้วนะ เอาโฟก็มีคุกอะ
ได้เดี๋ยวกูเอาแป๊บซี่มาให้
เดี๋ยวกูเอากุ้งใส่หน้าเลย
เอาอะไรนะ
เอาโค้กไม่มีน้ำตาล
โค้กไม่มีน้ำตาลโค้กไม่มีน้ำตาล โค้กไม่มีน้ำตาล โค้กไม่มีน้ำตาลมันสั่งว่าโค้กไม่มีน้ำตาลใช่ไหม เราเฮียนี่ผสมด้วย เอ๊ะมันไม่รู้หรอก เนียนละเนียนละ เป็นไงทุกคนโคตรเนียนเอาไปแกล้งเพื่อนก็ได้ หมู โค้กไม่มีน้ำตาล
ตอแหลเดี๋ยวกูไปดูในคลิปนะ
ไม่มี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 เห็นไหมดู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  อืมรสชาติอร่อยใช่ไหม
มึงผสมแฟนต้าให้กูเหรอ
เอ้ยไม่รู้ใครผสม ไหมคลิปมันเป็นหลักฐานนะคลิปมันเป็นหลักฐาน เอ๊ะมันไม่รู้หรอก เนียนละเนียนละ
มันเหมือนน้ำส้มน้ำแดงอ่ะ
ใช่หรือเปล่าใช่เปล่า
เออมันเหมือนน้ำส้มน้ำแดงอ่ะ
มันมันไม่มีนะมันไม่มีนะ น้ำส้มน้ำส้มปะวะสับปะรด
สับปะรดพริกเกลือ
เออสับปะรดพริกเกลือซึ่งมันเป็นสูตรของทางร้านตี๋น้อยนะก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นไงก็ขอลองสวบกันแล้วกัน
โอ้ยช้อนตัก
ไม่เป็นไรกูหลอดดูด อร่อย อร่อย
หน้าฉันคือแบบน้ำเปรี้ยวให้มันเลยนะ
แล้วก็ออกรสเปรี้ยวซึ่ง
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะเว้ยถ้าชอบมาเอามา
อืม อร่อย อร่อยดี
อ่ะกูกินอย่างนี้คนเดียวเนี่ย
อืมอร่อยไหมเพื่อน โอ้โห ดูจากหน้าไม่เปรี้ยวเลย ใช่ไหม ไม่เปรี้ยว
เหมือนกูกินมะนาว
มุก เดี๋ยวกูโดนเลยกัน มุก มึงต้องบอกอร่อย อร่อย
อร่อย
มุกเราเรียนสาขาการตลาดมาเราต้องแบบ ใจต้องนิ่ง แต่ต้องกินอีกคำหนึ่งสิ
คำใหญ่ๆไปเลย
เออ ลองลองลองดูลองดู หน้าแบบอร่อยจริง โอเค ทุกคนขอก็หลังจากกินเสร็จจนพุงกางแล้วนะครับผมก็รู้สึกอิ่มมากๆ ใช่ไหมอิ่มไหม
อืม
อืม อิ่มมากๆ จนผมอยากจะอ้วกแล้ว
อย่าเลยอย่า
เลย <laughs> เลยชวนเพื่อนบอกว่าไปกินข้าวราดแกง อีกสักจานไหม
ฮัลโหลแม่
แต่เพื่อนบอกว่าไปกินกับแม่นะ เพื่อนไม่โคตรโหดร้ายอ่ะ
ใช่
อืม แต่ก็ช่างมันเถอะ
แล้ว
ก็วันนี้ก็ได้มากินตีน้อยแล้ว ซึ่งผมก็ อยากจะบอกว่าตีน้อยเนี่ย เป็น อะไรที่อร่อยมากๆเลยนะ อืม อร่อยแล้วก็อร่อยแล้วก็มีหลายอย่างให้เลือก มีไอติมด้วยแต่ไอติมก็ต้องเสียตังค์ ถึงมันจะไม่ตรงปกแต่ก็อร่อย
ยัง
ไม่แต่แต่เอาจริงๆผู้
มันยังไม่เลิกแผล
ผู้บริโภคมีสิทธิวิจารณ์ใช่ไหมแต่ว่ามันก็อร่อย แต่ว่ามันแค่ไม่ตรงปก
แต่มันคนละแบบมันแค่ไม่ตรงปากเราเฉยๆไม่
มันแค่ไม่ตรงปก ใช่ไหมตรงปกปกปกมันอาจจะเป็นแบบ
มันโฆษณาเกินจริงอะรูปมันเกินเฉย
ใช่ใช่ใช่ มันมันมันเป็นการทดลองมากกว่า เออ
ๆไม่เราอะเป็นอะไรเดินวนแล้วไม่เดินเข้าไปในนี้วะ
เอาก็เราเดินย่อยไง
อ๋อเออใช่ลืม
ใช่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 
โลตัสโกเฟิร์สเอิร์ธซาร์
ตอนนี้มันมืดมากๆ เออ สว่างแล้ว
เออและขอบคุณนะถือไปเรื่อยๆอืมขอบคุณนะถือไปเรื่อยๆเลย
แล้วกูต้องถืออย่างเงี้ย อืม
ดีมากเลยดีมากดีมาก
อุ้ยเขาตอบรับเราแล้ว
ใครอ่ะ
ไอ้รุ่นพี่รุ่นพี่พี่นัทไง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
รีบรับเชียร์อีกพี่นั้นเนี่ย
อืม
โอ้ใช่มันเป็นฉีดน้ำมีลินมั้ง
ไปไปซื้อกัน
เออตังไข่ขา
ตั้งมุกไง
เอาจะให้นี่อีพี่นัทเขาอยากได้ปืนอย่างนี้
เราอยากได้ปืน
เขาอยากได้ปืนใหญ่ๆอย่างนี้ แต่กูไม่อยากได้ไงถือมันก็หนัก เฮ้ยแต่นี้เท่อะ
โอ้โหราคาโคตรถูกอ่ะ
ไหน
ห้าร้อยเก้าเก้า
ไม่ใช่นี่อันนี้เท่อะ
เท่จริง
น่ารักอะ
โตยัง
สัตว์กันไป ไปดูรองเท้าดีกว่า
จะจะไปซื้อรองเท้าจริงเหรอ
ไม่รู้ไปดูก่อน ถ้ามีตังค์ก็ซื้อไม่มีตังค์ก็เดินนี้แหละเหี้ยหัวเปื่อยเลย ถอดรองเท้าเดินนะกูเดินเข้าซอยถอดรองเท้าเดิน
ทรมานเนาะ
อ๋อไม่ไหวจริง
อยู่ไหนรองเท้า
ที่นี่ที่ไหนวะ ป้ายทำไมด้วยเอาปะ
จูจะซื้อมาทำไม
ใส่ไง
เออพูดถึงกูเคยซื้อผ้าอนามัยด้วย
ซื้อทำอะไร
ซื้อให้น้องสาว
ต้องไงต่อ
น้องสาวที่อยู่
แล้วน้องว่าไง
คือตอนนั้นเหตุการณ์ก็คือผมกำลังเล่นเกมอยู่
อืม
แล้วทีนี้น้องก็เคาะประตูเข้ามาปึ๊ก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  เราก็คิดว่าโจรบุกบ้านละ
อ่ะ
<laughs> คือเคาะโคตรดังเลย
เราบอกใช้ไปซื้อผ้าอนามัย
แล้วเขาก็รอบอกว่าพี่พี่พี่ซื้อผ้าอนามัยให้หน่อยมันเลอะแล้ว
อ่ะไม่ไปซื้อเองวะ
ไอเราก็มานั่งนึกว่าไอ้เหี้ยกูกำลังเล่นเกมอยู่แล้วก็ชีวิตก็ไม่เคยซื้อผ้าอนามัยมาก่อนใช่ไหม ก็เลยถาม
อายปะ
ฮะ
อายปะตอนนั้น
อาย
แล้วเขาว่าปะ
ไม่ว่าจะไปว่าอะไรก็แค่ซื้อผ้าอนามัยอะ
อ่ะเขาอาจจะคิดว่าซื้อแฟนอ่ะซื้อแฟนได้
อืมแต่จริงๆไม่ใช่ซื้อให้น้องแล้วตัวเองก็รีบปั่นจักรยานแบบปุ๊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 บ
อ่ะเมียเขาน่ะ นั่นไงเจอรองเท้า
ไหนไหน เฮ้ยราคาถูกๆทั้งนั้นเลยอะรองเท้าอะสีรองเท้าถูกมากเลยอะ
ไปร้านยี่สิบกันเถอะ
ร้อยเก้าเก้า
ไปร้านยี่สิบกันเถอะ
ไปมุกซื้อสักคู่ไป
ไปร้านยี่สิบกันเถอะ
มันมีเหรอ
ไปร้านยี่สิบกันไหม ไม่ไปร้านยี่สิบไง นี่มันกี่บาทอะ อ๋อร้อยเก้าเก้า
มุกคู่ มุกไซส์สี่สองเลย
เฮ้ยนี่ไง
สี่สอง
เก้าเก้า
เนี่ยสี่สอง
ไม่อันนี้อันนี้สี่สี่
อ๋อกูมองผิด
สี่สองมันไม่เห็นเนอะ
เนี่ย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 สี่สอง
ไม่เอาแพงอ่ะซื้อแบบนี้ไปดีไหม ไม่เอาไป
เดิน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 
เราไปถอดถุงเท้ารองเท้าเถอะ
เอ๊ะ
อะไร
ไม่มีคน
ยังแพ้เหรอ
ไม่นานเราก็ไม่ค่อยจะได้มาเที่ยวด้วยกันแล้วนะ
จนตั้งกล้องตัวนี้แล้วจนก็เดินผ่าน จะได้ feel แบบว่าเดินอยู่ในห้าง
ใช่เหรอ แล้ว <laughs> แล้วพอตั้งกล้องตั้งกล้องไว้ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเกิดเรามาเจอยืนแล้วเราถ้าเกิดเดินไปทีเอ้าเฮียโทรศัพท์หายนี่คือ
เดินเดินออกมา
อ๋อคือ อ๋อคือตอนนี้ผมกำลังถ่ายแบบมูดบิลอู้สวัสดีครับไปแล้ว อย่างเงี้ยเหรอมันใช่เหรอบุ๊ก
เดี๋ยวเข้ามาดิเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อคือ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายแบบมูดบิลอู้สวัสดีครับไปแล้ว อย่างเงี้ยเหรอมันใช่ ส่งมาให้กูด้วยนะ
ตลกว่ะสวัสดีครับ
โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอ้วนมากเลย <laughs> จะไปกินแต่ว่าผมก็ จะพยายามลดออกกำลังกายนะ อืมจริงๆ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดผมเลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยอ้วนขึ้นมาเยอะเลย อืมช่วงนี้ป่วย อืมครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายครับผม ไป